คุณ Vlog ขิงข่ากลับมาแล้วนะฮาโลวีนนะ นี่มาตามคำขอนะ มาตามคำขอของชาวเน็ตนะ ก็คือแฟนๆเนี่ยแฟนๆใน Vlog ขิงข่าบอกว่าอยากให้พาไปดูบรรยากาศวันฮาโลวีนที่ลอนดอน ซึ่งปกติพี่ก็จะไม่ค่อยอิน นี่ไม่อิน แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าจะออกไปทั้งทีอ่ะก็ควรจะแต่งตัวไหมให้เกียรติและเพื่อเป็นการให้เกียรติว่าแบบเออจะไม่ให้เกียรติแบบความตั้งใจของเราว่าจะไม่สร้างขยะก็ DIY เราก็ DIY ชุด ซึ่งอันนี้ก็เป็นชุดลูกไม้ที่ใส่ตลอด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ตั้งใจขนาดนี้ต้องบอกเลยนะว่ายอดวิวของคลิปนี้นะ ยอดวิวดอกหายใจไม่ออก ยอดวิวของคลิปนี้ขอเลย 30 วิวได้ไปต่อจบเนาะแต่งตัวขนาดนี้เดี๋ยวเราไปลองเดินดูกันว่าบรรยากาศฮาโลวีนแถวบ้าน ซึ่งพี่ว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่พอจะต้องไปด้วยเพราะว่าตอนนี้พี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะไปค่ะ ตอนนี้ยังหาไอเนี้ย ที่เสียบรองเท้าที่เหมือนช่วยใส่รองเท้าอ่ะยังหาไม่เจอเลยค่ะ หามา10 นาทีแล้วเพราะอีเนี้ยค่ะเพราะอีเนี้ยค่ะ หาไม่เจอค่ะมองไม่เห็นไปพร้อมใส่รองเท้าเรียบร้อย ไปออกจากบ้าน พร้อมมาลองดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮาโลวีนแถวบ้าน ไปค่ะ พอไหวไหมลุคนี้ไหวไหมให้กี่คะแนนพิมพ์มาหน่อยเร็วเต็ม10ให้เท่าไหร่ไป
Hi.
Hi, how do I look?
Great, yeah. I'm just trying to get out, take the bins out and get some eggs, but
<laughs> คือกิจ <laughs> คือนางจะไปทิ้งขยะแล้วก็จะไปซื้อไข่ เพราะว่าไข่ไก่หมด แล้วดูสภาพที่นางต้องทนนะว่าอันตรายมาก คืออันตรายมากอะ I can't see มองไม่เห็นเห็นแบบเบาๆ แล้วก็ต้องแบบถ่ายอีกนะคะทุกคนนะ พี่พูดเลยนะ คลิปนี้นะ 30 วิวต้องถึงนะทุกคน จริงๆฮาโลวีนที่นี่อ่ะมันไม่ค่อยแบบ ยิ่งใหญ่ในย่านที่พี่อยู่อ่ะอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลย คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นพี่อ่ะทุกคนนะคะอู้
Where are you going? I was bins first.
โอเค เอาแล้วนะ ออกมาปุ๊บนะคะ ความฮาโลวีนมากสุดในถนนแถวบ้าน ก็คือกูนี่แหละ นะคะ กดเลยค่ะ พิมพ์กุ๊กกูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวต้องไปย่านที่แบบว่ามีคนมาลองเดี๋ยวไม่รู้ปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไง ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวเขาไปอีก เอา ผัวไปไหนละ นางไปทิ้งขยะแป๊บค่ะ ปล่อยนางไปก่อนนะคะ คือพี่พอลเนี่ยเขาก็เคยแบบเหมือนร่วมฮาโลวีนตอนเขาเป็นเด็กเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็บอกว่าเออมันก็จะแบบฮาโลวีนมันก็อาจจะดูแบบเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่จริงจังกว่าที่อเมริกาไหมคะ ใครอยู่อังกฤษที่เมืองอื่นๆเป็นยังไงพิมพ์มาหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบอันเนี้ยไม่รู้จริงๆนะ แล้วก็บอกตรงๆนะคะว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่ารำคาญลุคนี้ ปิดภาพนะคะ ฟังแค่เสียงเป็นพอดแคสต์ เพราะนี่ก็รำคาญตัวเองนะคะ ต้องประคองทุกอย่าง ประคองลุคนะคะ แล้วก็ต้องประคองเนื้อหา นะคะ และต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะคะอ่ะไปกันค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ บรรยากาศแถวนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีนะฮะ Nothing, nothing to report, really, nothing. Paul.
Yes.
I'm scared. I am scared.
Oh, because you can't see where you're going.
<laughs> รับบทนางกลัว I'm scared.
Where are we going? To the main road?
Yes, is that okay?
Okay. Yeah, it's up to you.
เราจะไปถนนหลักแล้วนะ
I'm just trying to get to the shop.
โอเค ความฮาโลวีนสุดบนถนนหน้าบ้านดิฉันก็คือตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เขาเข้าไปเล่นเพื่อนะคะ เพื่อได้เงินสักอย่างอะค่ะ นั่นนะคะคือความฮาโลวีนสุดนะคะ ตอนเนี้ยพี่บอกเลยว่าพี่ก็เดินอยู่แถวบ้าน ก็ยังไม่ได้มีความฮาโลวีนเลยมากมาย แล้วที่ชอบก็คือ คนก็ไม่สนใจเราเลย คือเอาจริงสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบที่นี่คือ คนไม่ค่อยยุ่งกับเรา คือเนี่ยขนาดเราแบบ พี่ว่าวันนี้ก็คือค่อนข้างแบบ เป็นที่แบบเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะคะ แต่คนที่เหมือนเดินผ่านเราไปเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าแบบ โอเค ปล่อยเขาไป อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะวันก่อนเนี่ยนักเรียนคนหนึ่งเพิ่งมาถึง แล้วก็เขาเรียนที่วอริก แล้วนางก็มาย่านเนี้ย ย่านแถวบ้านพี่เนี่ย แล้วนางก็รู้สึกว่าไม่เหมือนลอนดอนที่นางคุ้นเคย นางก็ถามพี่ว่ามัน safe หรือเปล่า มันปลอดภัยหรือเปล่า Paul,
Hmm.
is this a safe area?
Fairly. I mean, where is completely safe?
อือฮึ
Nowhere really.
อือฮึ
But it is relatively safe area, I would say, yes.
อือฮึอือฮึ Well, I feel safe here. แล้วนักเรียนเนี่ยก็ถามว่านางปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าดูไม่เหมือนลอนดอน ถ้าเราไปแบบกลางเมืองลอนดอนแบบเซ็นทรัลลอนดอนหรือไปทางฝั่งแบบที่มันเป็นลอนดอนลอนดอนที่เราเห็นกันนะมันก็จะแบบนึกออกมา จะเป็นอีกแบบ แล้วนักเรียนพอมาถึงปุ๊บอะนางก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย พี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่อยู่มา 12 ปีแล้วย่านนี้อะไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยในย่านนี้เลยนะ เพราะว่ามันมีความแบบปลอดภัยสูงมาก แต่อย่างที่บอกแหละว่าเราไปที่ไหนก็ตามอ่ะก็ต้องระวังเอาไว้นะคะก็ต้อง <laughs> ระวัง แล้วคำถามคือ ก็ต้องแบบจริง ๆ ถ้าไม่ได้มากับหลัวเนี่ย ก็จะไม่กล้าออกมาคนเดียวแบบนี้นะ เพราะว่าวิสัยทัศน์มันไม่ดี มันต้องมองซ้ายมองขวา get ปะแต่ว่าเนี่ยเราอยู่กับนางเราก็รู้ว่านางอ่ะ คงไม่ปล่อยให้เราตก get ปะดังนั้นคือจริงๆทุกย่านอ่ะมีความอันตรายพี่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะต้องระวังซึ่งปกติเวลาพี่อยู่คนเดียวอ่ะ พี่เนี่ยเป็นคนระแวดระวังมาก get ปะแล้วนักเรียนก็เป็นห่วงดิฉัน ไปส่งดิฉันถึงบ้าน แล้วก็บอกเป็นห่วงว่ากลัวจะเป็นอันตราย ฉันก็เลยต้องบอกว่าเป็นห่วงตัวเองก่อน เพราะดิฉันอยู่มา 12 ปี ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะนะคะ ไปต่อนะฮะ มีอะไรไหมฮาโลวีน ยังไม่มีนะฮะ รายงานจากกรุงลอนดอนนะฮะ ยังไม่มีอะไรเลย อ่ะ เรื่องราวดีๆ เมื่อกี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ something happened, something scary happened ต้องมีคอนเทนต์ บางอย่างน่ากลัวเกิดขึ้น Can you tell them what happened?
I can. It wasn't scary.
<laughs>
Just someone was walking past us and there was a gust of wind
อ่าฮะ
and he said to LG, "Mind your hat, man, it might fly off."
Yeah คือดิฉันพยายามสร้างเรื่องว่ามีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้น เรื่องน่ากลัวคือหมวกกำลังจะปลิวเพราะว่า it's quite windy today
Yes.
ลมแรงแล้วก็มีคนแปลกหน้าบอกว่า ระวังหมวกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมวกมันจะปลิวนะคะหมวกมันจะปลิวไปนะคะโอเค You think I'm crazy?
Well,
<laughs>
that's not necessarily a bad thing though, is it?
หัวค้างไปเลย ถามว่าคิดว่าดิฉันบ้าหรือเปล่า หลัวไม่ตอบ <laughs> นะคะตอนนี้ต้องบอกกันเลยว่า we are walking to Brick Lane โอเคกำลังเดินไป Brick Lane อยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะมีความฮาโลวีนมากขึ้นหรือเปล่านะคะ I have one question for you.
Yes.
Are you superstitious?
No, not on the whole. I'm sure there are things that I am superstitious about, but
อือฮึ
I try not to be.
โอเค เมื่อกี้คำว่า superstitious เนี่ยแปลว่างมงายหรือเปล่า เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ใดๆหรือเปล่านะคะ ก็ฟังคำตอบพี่พอลแล้วนะคะ พี่พอลตอบอะไรพิมพ์มาค่ะ จะได้มีคอนเทนต์หน่อยนะคะนะคะ จริงๆบอกเลยนะว่า vlog ขิงข่า vlog ขิงข่ามันขิงข่าจริงๆเลย อย่างที่บอกนะคะ หยุดดูเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นเรื่องของคุณนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะพูดขิงข่าไปเรื่อย วันนี้รู้สึกละ เข้าใจความรู้สึกของแบบเจ้าสาวนึกออกปะที่แบบวันแต่งงานอ่ะอุ๊ยแล้วแบบมีผ้าคลุมหน้าแบบเนี้ยลำบากชิบหาย แต่สวยอ่ะหรือเปล่านะคะ พูดเลยค่ะ อันนี้ถนนเส้นหลักใกล้ Brick Lane แล้วนะคะ ยังไม่มีอะไรมีความฮาโลวีนเลย เอาดีๆ เอาดีๆ นะคะ นะคะ มีร้านปิ้งย่างหรือเปล่า เปิดใหม่แค่นั้นเลยนะคะ ไหนก่อน ไหนความฮาโลวีนก่อน Where are we now?
Brick Lane.
Brick Lane นี่ถนน Brick Lane ละนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อุ๊ย เจอน้อง pumpkin นะคะ เขาดูห่างเหินน่ะ ไปดีกว่าคุณนะคะ มันก็ยังเงียบๆนะ คนอาจจะมาเมื่อคืนน่ะพี่ว่าเขาคงจะแบบเฉลิมฉลองกันเมื่อคืนไหมโอเค Shall we cross?
Yes.
Help, help, I can't see. โอเค ไปค่ะ เงียบเชียวเผลอๆอ่ะนะคะ นี่31นะ นี่คือ31ตุลานะคะ Brick Lane อ่ะ ให้เห็นอ่ะ Quiet, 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 quiet. หรือเอาดีๆ เขาไปที่ที่เก๋ๆดีๆกันแล้วไม่มีใครบอกเราหรือเปล่า พี่พอมีเรื่องเล่า ช่วงนี้คือพอมีเรื่องเล่าอีกแล้วเมื่อกี้ What just happened?
Oh, there was a couple of girls. We just sort of walked close to them as we crossed the road, and one of them said, "That almost scared the shit out of me."
อือหือ <laughs> คือดิฉันนะถ่ายคลิปแล้วก็เดินไปมาแล้วนั่ง แล้วก็พี่พอลก็ไปแอบฟังเป็นเหมือนผู้หญิง ที่เหมือนคงเห็นดิฉันแล้วคงกลัวนึกออกปะกลัวนึกออกปะเออ เอาแล้วนะเห็นปะเออ เออ มีmoment ฮาโลวีนนะคะนะคะทุกคน Have you ever seen a ghost? Have you ever seen a ghost?
Wow. Very possibly I have.
Oh, you haven't? Oh, okay. Oh, เมื่อกี้ฉันถามหลัวว่าเคยเห็นผีหรือเปล่า มีคนข้างข้างทางบอกว่า I have not. Have you?
Not that I know.
Okay นะคะ
Can you be sure that you haven't seen a ghost?
คุณเคยเห็นไหมคุณเคยเห็นผีไหมใครเคยเห็นพิมพ์กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกู้พิมพ์ไม่ครบ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เรากำลังไปสู่ความ Shoreditch เดี๋ยวมาลองดูว่ามีความฮาโลวีนอะไรเกิดขึ้นมานะฮะ นี่ข้างหน้าเราเดินกันมาเรื่อยๆนะคนที่ดูอินฮาโลวีนสุดในย่านนี้ก็คือ กูนี่แหละค่ะ คนเดียว เหมือนโดนแกง เหมือนเพื่อนบอกว่าแต่งตัวนะทุกคนแต่งตัวมึง พอมาถึงปุ๊บอิดจอกหลอกกูนะคะ เห็นแล้วนะคะ วันนี้ฮาโลวีนที่ลอนดอนไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะ ในย่านนี้นะคะ ไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะ นี่รีวิวนะคะ นี่พี่อยู่แบบ Box Park นะคะ นะคะ ก็คนที่แต่งตัวฮาโลวีนก็กูคนเดียวอีกนะคะ นะคะพี่พูดเลยนะคะ ก็ให้หาปาร์ตี้ แนะนำหาปาร์ตี้ที่คนแต่งตัวแล้วไปนะคะ แต่ถ้าคาดว่าจะมาเดินข้างทางแล้วทุกคนแต่งตัว ย่านนี้รีวิว ไม่มีในวันฮาโลวีน วันก่อนหน้าไม่รู้เพราะไม่ได้ออก แต่ณวันฮาโลวีนไม่มี ใครแต่งตัวแรงมาในวันฮาโลวีน แต่งคนเดียวนะคะ ย่านนี้ รีวิวแค่นี้นะคะ ปีหน้าไม่ทำแล้วนะคะทำปีเดียว อันนี้คืออยู่แบบ Redchurch Street นะคะ ควรจะเป็นย่านที่แบบ happening สุด แต่ตอนนี้คือเงียบนะคะ ทุกคนน่าจะไปที่ไหนพี่ก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่ารีวิวก็คือย่านนี้นะคะ ที่พี่อยู่ฝั่ง East End เนี่ย น่าจะต้องไปตามปาร์ตี้เลยนะคะ ไม่เหมาะนะคะกับการมาฉลองฮาโลวีนนะคะ แล้วใครอยากแต่งตัวเต็มอย่างนี้ใส่แบบว้ายน้ำที่พื้น ใส่แบบว่าผ้าคลุมมาอย่างนี้ พูดเลย หาหลัวไว้ให้เดินจูงมืออันตรายนะคะ อันตรายนะคะ แต่บทเรียนวันนี้คือ แต่งตัวแรงขนาดนี้นะคะ ก็แรงอยู่คนก็ปล่อยปละละเลย คนก็ไม่ยุ่งนะคะ อันนี้ชอบนะคะ นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอ่ะหนึ่งอย่างน้อยวันนี้ดูจบ อุ้ยเจอเพื่อนแล้วมีคนแต่งตัวหนึ่งคน อุ้ยมีคนแต่งตัวหนึ่งคน ปรากฏหันไปเขาไม่ใช่คนกูกรี๊ดเลยนะ เจอคนใส่หน้ากากหนึ่งคนหนึ่งคนเจอหนึ่งคน ขอลาไปด้วย มุมมองเจ้าสาว มุมมองผ่านผ้าคลุมนะคะ ลา vlog ขิงข่าไปด้วยมุมมองผ่านผ้าคลุมนะคะ รู้สึกตัวเองเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่อยู่ในผ้าคลุมล่องหน bye แล้วค่ะ bye ค่ะ bye ค่ะ ใครเห็นผีจากวิดีโอนี้ให้กรี๊ดนะคะ ไม่รู้เลยค่ะว่าถ่ายอะไรไปบ้าง bye